โอ้ยปวดแก้มเลยว่ะ โชคดีเพราะเพื่อนตายโง่
เฮ้ยมันแค่มันยังเสมอตัดสินไว้ตัดสินไว้เพื่อน
อ๋อนี่ตัดสินจริงแล้วตัดสินจริงแล้ว รออยู่เลยรออยู่เลยด่านอะไรก็จัดมา ไม่มีด่านแบบมืดๆเลยมั้งเหรอวะด่านอะไรก็จัดมา
เฮ้ยลอง
เพราะตอนนี้กูก็ชนะอยู่ดีนี่
นี่
ไอ้ที่นี่เอาด่านที่แบบพื้นที่โล่งๆทั้งนั้นเลย อะไรครับเนี่ย
มันคนตรงๆไว้เพื่อน
มันก็ตรงไปนะบางที แต่โทษทีนะที่ฉันเอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยภาพหน้าจอเราเป็นแบบนี้
อย่าบอกนะว่ามึงคือยาน
กูเสียวกูเดินตกยานใช่ไหมเลย โอ
ไม่อยู่ในยาน
้
เกลียนที่ไหน
เอาละสบายแล้วกูโดดเชือกเลย ข้ามเทิร์น สบายแล้ว
พังออกมาเลยเพื่อนพังออกมา
ฮะไม่ชิวๆโดดยางเลยแล้วกัน โชคดีจริงๆเลยว่ะเดี๋ยวก็หากูไม่เจอนะ
เดี๋ยวกูจะเจาะตูดยานให้เพื่อน โอ้ย นี่แม่งลูกทีเดียวได้หมดเลยนี่หว่า
โอ้โห ตัวกูเป็นอะไรมันชอบไปชุมนุมอยู่ตรงนู้นไหมไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไม่คิดจะไปที่อื่นกันเลยหรือไงวะแอปคิดดีๆแอป เฮ้ยคิดดีๆนะครับ <laughs> นี่คือกะบินไปเลยเนี่ย โอ้โหมีโดดทุ่นแรงด้วย เอาล่ะ จะทำอะไรก็ว่ามา จะทำอะไรก็ว่ามาแอปเวลาจะหมดแล้วนะแอป
กินกันหมดนี่แหละมึง
อะไรเนี่ยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย
เป็นเหมือนกูเป็นเหมือนมึงอะที่แบบใช้เครื่องเจ็ตแล้วแบบเปลี่ยนเป็นไอ้นี้ไม่ได้อะไอ้ไดนาไมต์ไม่ได้อะ
เออแม่งค้างอ่ะไอ้เหี้ยโคตรงงอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงมันก็จะไปแล้วอยู่ดี ระยะนี้กูว่ากูไม่น่าพลาดนะ <laughs> ไอ เรียบร้อยเอ้ย เอ้ย อะไรครับเนี่ย เอาตายอยู่ดีอ๋อ ใจชื้นหน่อย See you by this time ลาก่อยแอปพอหนุ่มดิสโก้ไปแล้ว
เชี่ยอะไรเนี่ย
<laughs> เอ้าอยู่เหมือนกันเหรอ <laughs> อยู่ในยานเหมือนกันเหรอ <laughs> มึงขับยานมาชนกันเลยดีกว่าโอ้โหมึงอยู่คนละยานเลยนี่หว่า <laughs> ถ้าอย่างนั้นกูก็รู้วิธีจัดการมึงแล้ว บาสุก้า ยอมเสียสละ
เปิดไว้เปิดไว้
กูรู้ไหมกูมีความคิดที่ดีกว่านั้น ถ้ากูเป็นมึงกูจะใช้อันนี้อันไหนวะ
ไหนวะ
อันไหนวะเอ้าไอที่เรียกฮอมาไม่มีเหรอวะ
ไม่มีแล้วเพื่อน
เอา เดี๋ยวกูจะใช้อันนี้ กูจะใช้อันนี้ครับ แล้วกูก็จะ ใช้แบบนี้ครับ
เฮียล็อกเต็มหน้ากูเลย
โชคดี มาดูแลลูกเมียกูด้วยตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย ระเบิดซ้ำอย่างนี้ไม่เหลือลาก่อย ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมวะ เฮ้ยอยู่อีกเหรอไอ้ตัวนี้เนี่ย warp ได้นะมันมีจุด warp เนี่ย
กูไม่รู้
จะ warp ไหนอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ โอ้โห <laughs> ยิงปืนนัดเดียวหนอนตาย3ตัวนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไปแล้วจำ โอ้ดีล่วงตัวเดียวเฮ้ย คิดแค้นคิดแค้น
กูจะยิงเลาะจนกว่าพื้นบนยานจะไม่เหลืออะไรเลย
ไอ้ตัวนี้หน้าเหวอเลยอะ เฮ้ยเสียวล่วง
ล่วงซะมึงล่วงซะ
ล่วงหรอก อ๋อ กูเจอมึงแล้ว
กูหลบอยู่ใต้สายไฟไว้
ต้องโดนบ้างแหละกูว่า เข้ายานเข้ายานเข้ายาน
It was at this moment that he knew he fucked up.
เข้ายานอ้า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  เฮ้ยกูไม่น่าโดดนะเรื่องนี้ ไอ้เหี้ยเดินโง่ๆไปหมอบโง่ๆก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยไปโดดทำไมวะ
มึงเอา22ไปแลกกับตัวตัวหนึ่งเลยใช่ไหม
กูไม่ได้ตั้งใจ ไอตัวเหี้ยนี่สบายจังมั้ง
เฮ้ยเรายิงในบังเกอร์ได้นี่หว่า
โอ้แม่งโคตรขี้โกงอะ ครับ เอ้ามันมี missile อีกเหรอ
กูยังไม่ได้ใช้
อะไร
ไม่ใช่ว่ากูไม่ใช่ว่ากูมีอีกแต่กูยังไม่ได้ใช้
จะรีบใช้ตอนนี้เลยเหรอ
กูต้องใช้ตอนนี้
เฮ้ยกูไม่น่าตัดกำลังตัวเองเมื่อกี้เลย ไปแล้วไอแอฟ เฮ้ย อ๋อนึกว่าไม่ตาย <laughs> ไม่เหลือ
<laughs> ตายซะคุณเปรส
จะเอางี้ใช่ไหม เอ้ากูไม่มียานแล้วเหรอ
<laughs> มึงไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย
สองลุมหนึ่งเว้ยสองลุมหนึ่ง
เฮ้ย ไอ้นี่กันหรอวะ
ยกธงขาวได้นะเพื่อนยกธงขาวได้
คนอย่างกลัวไม่มีคำว่ายอม อยู่ในพจนานุกรมหรอกเว้ย จำ <laughs> ตายว่ะ
เฮียแม่นจังวะ
เขาคิดไว้แล้ว เขาคิดไว้แล้ว เป็นแผนที่เตรียมเอาไว้ไอ้ยีนี่ออกจากบังเกอร์แล้ว เหลือมึงตัวเดียวนะ โอ้โหแต่ แม่อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละ เอาแม่นๆนะเอาแม่นๆ โดนนะ แอปเรียงดีๆนะแอปนะแอปแรงลมนะแอปมันต้านนะ จำ เมื่อกี้เสียงแบบจำมึงอยู่ตรงไหนนะ กูเจอแล้วกูมีแล้ว กูมีแล้วอยู่ไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงผิดลานยิงผิดยานนะเฮีย เต็มคอ ยื่นคอไม่น้อง รับเน้นๆ อาบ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 
เฮีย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 
ความรู้สึกมึงดีเลยสินะ ชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานจริงๆ โอ้ยปวดแก้มหมดปวดแก้มหมดแล้วปวดแก้ม